สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์เนี้ยเหมาะมากสำหรับการขาย solution sales นะแล้วลูกค้าเนี่ย กดดันด้วยเรื่องของราคานะครับซึ่งการที่จะยืนหยัดเล่นเกมไม่ให้ลดราคาเนี่ยถือว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะแล้วก็พิสูจน์คุณค่าของนักขายได้เยอะมากๆนะครับ แล้วผมกำลังจะบอกในคลิปนี้แหละว่าทำไมการลดราคาสถานเดียวนะหรือหลับหูหลับตาลดราคาเนี่ยเป็นการฆ่าตัวตายเลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับเทคนิคกับวิธีการขายของแพงนะครับให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยนะครับอันเนี้ยถ้าเป็นนักขายมือสมัครเล่นเนี่ยเวลาโดนลูกค้าขู่นะ คุณจะเจอแบบว่าคำพูดประมาณนี้เลย ลดอีกได้ไหมอ่ะถ้าลดให้ไม่ได้ผมไปซื้อเจ้าอื่นนะ ลดให้ไม่ได้ผมไปซื้อเจ้าอื่นนะ คือหลายๆคนเนี่ยถือว่าเป็นคำสั่งตายเลยนะนักขายที่เป็นมือใหม่มือสมัครเล่นเนี่ยบอกเลยว่าไปไม่เป็นนะครับเจอคำแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเจอถ้าไม่มีเจ้านายมือเก่าๆมาช่วยหรือว่ามี top sales เข้ามาแบบแก้เกมตรงนี้ครับจบเห่นะแล้วสุดท้ายทำไงก็ต้องหาเรื่องลดราคาทันทีเลยอ่ะยิ่งคนที่ไม่เคยทำการขายอะไรมาก่อนเนี่ยก็จะลนลานลกๆนะครับกลัวเสียดีลกลัวเสียลูกค้าไปอย่างเงี้ยแต่สำหรับเซลล์ร้อยล้านเนี่ยผมเองเนี่ยแหละครับบอกเลยว่ามันเป็นคำโอกาสทองนะที่จะพิสูจน์นะว่าเราเป็นตัวจริงนะครับเราจะแก้เกมจากสถานการณ์นี้เราจะไม่โลภนะเราจะมีความนิ่งนะครับเราจะวัดจากตรงนี้เลยว่าเราจะเป็น top sales หรือเป็นแค่เด็กซื้อโอเลี้ยงนะที่ไม่ได้มีทักษะในการต่อรองเจรจานั่นเองนะครับมาดูเลยนะครับว่าทำไมนะการลดราคาถึงเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะนะต้องบอกว่าเป็นหายนะแล้วก็วิธีเปลี่ยนสถานะจากคนง้อขายเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาที่น่าเชื่อถือนะครับ เรื่องแรกนะครับลดราคาเยอะๆมันลดคุณค่าตัวเองนะ บอกเลยว่ามันลดความเป็นมนุษย์เลยอ่ะ ยิ่งถ้าคุณมี solution ที่เทพๆอยู่แล้วอ่ะคุณไปทำงานบริษัทอเมริกัน solution ระดับโลกนะ มันต้องขายแพงเท่านั้นคุณลองไปเป็นเซลล์ขายเบนซ์ดิเบนซ์มันมีขายถูกเหรอหรือว่าไปขายแบรนด์เนมอ่ะไม่มีทางครับถ้าเกิดคุณมองว่าลูกค้าบอกว่าแพงเกินไปแล้วจะไม่ซื้อเนี่ย คุณทำอะไรไม่ได้เนี่ยคุณลาออกดีกว่าเผลอๆเขาไล่คุณออกด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะรีบลดราคามันคือการลดคุณค่าของสินค้าที่เราขายเนี่ยแหละ มันทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเลยว่า สิ่งที่เราขายมันไม่มีค่าพอที่จะขายที่จะที่จะซื้อในราคาแพงเท่านี้ดังนั้นคุณต้องบอกเลยว่ากลยุทธ์แบบนี้มันคือยาเสพติดนะครับเวลาคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ลดราคาตามลูกค้าเนี่ยมันได้ผลเร็วแต่มันทำลายอะไรครับทำลายสุขภาพสิครับระยะยาวใช่ปะคือมันอาจจะได้ผลวันนี้เลยอ่ะแต่ระยะยาวเนี่ย คือลูกค้าจะซื้อคุณเฉพาะราคาเท่านั้นนะเพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องกำไรนี่แหละคุณยอมเสียกำไรเยอะๆสมมติว่าโดนทุบโดนบี้อาจจะลดที ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องเหนื่อยขึ้น ห้ สิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะต้องแบบไปหาดีลใหม่ๆเพื่อมา cover หรือว่ามาโปะให้กำไรเท่าเดิมนะครับคุณจะทำงานหนักขึ้นเพื่อเงินที่น้อยลงไปทำไมถูกไหมอันนี้คืออย่างแรกเลยก็คือกำไรที่มันควรจะได้อะมันกลับไม่ได้นะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยคือความเชื่อมั่นนะครับพังเลยนะยิ่งถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณลดได้คุณฟังดีๆนะว่าทำไมความเชื่อมั่นพัง คือจู่ๆเนี่ยคุณก็ยอมลดให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าตัวเลขมันสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าปกติแต่ถ้า ยี่สิบถึงสามสิบ หวบห้าบเนี่ย ลูกค้าเขาก็รู้สึกสิว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาซื้อราคาเต็มไปอ่ะคุณก็ฟันเขานี่หว่าถูกไหมคุณจะฟันกำไรจากเขาอ่ะลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูโง่แล้วถ้ากูซื้อราคานี้ดังนั้นยิ่งคุณยิ่งยอมลดให้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นความเชื่อมั่นในตัวคุณหายไปอีกนะครับทั้งๆที่อุตส่าห์ลดให้แล้วนะนะยิ่งลดห่วมห้ามเนี่ยยิ่งไปฟันเขาฟังดีๆนะครับเห็นไหมบอกแล้วว่าเกมลดราคามันฆ่าตัวตายตรงนี้คือความเชื่อมั่นหายกับกำไรหายเนี่ยแหละไม่มีอะไรดีเลยนะครับดีแต่ลูกค้าเนี่ยเขาได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนะครับคุณแม่งก็เสียเครดิตอีกนะครับเรื่องที่สองเนี่ยถ้าลูกค้านะฟังดีๆนะ ถ้าเขาซื้อเพราะราคาเนี่ยอย่างเดียวนะครับบอกเลยว่า ขนาดว่าสินค้าเราตอบโจทย์อะไรอย่างนี้แล้วนะแต่ก็จะบี้เราทุบเราด้วยราคาเนี่ยลูกค้าประเภทนี้คือลูกค้าที่แย่ที่สุดนะครับเซลล์ร้อยล้าน top sales เนี่ยเลือกได้เนี่ยกูตัดทิ้งแม่งเลยนะครับไปหาลูกค้าใหม่ก็ได้ถ้าเคี่ยวขนาดนี้เอาตรงๆนะคนเคี่ยวๆเนี่ยมันไม่ควรจะทำการค้าอยู่แล้วนะครับเพราะมันคือการเอาเปรียบถ้าคุณมั่นใจนะว่าสิ่งที่คุณเสนอเนี่ยมันได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับลูกค้าเกรด A จะซื้อที่ผลลัพธ์แล้วต่อน้อยมากไม่เชื่อคุณลองไปขายพวกระดับ C level หรือว่าคนที่เขา กล้าเสี่ยงเขาเน้นผลลัพธ์เขาเน้นเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยขายคนรวยอ่ะทำไมโรงเรียนนานาชาติเนี่ยแพงชิบหายค่าเทอมเป็นล้านอ่ะทำไมขายคนรวยได้เพราะคนรวยรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้กับลูกเขามันดีหรือรถเบนซ์เนี่ยต่อให้มันมีรถจีนรถอะไรอ่ะรถเบนซ์ บี เอ็ม ก็ขายได้ปอร์เช่ก็ขายได้รถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ทำไมขายได้ขายได้เพราะคนเกรด A พร้อมจะจ่ายแล้วเขาจ่ายเต็มด้วยซูเปอร์คาร์มันมันแทบไม่มีต่อรองอะไรอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขนาดเบนซ์ยังต่อไม่ค่อยได้เลยเบนซ์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขา one price policy นะต่อไม่ได้นะครับทุกศูนย์ขายเท่ากันด้วยแต่ลูกค้าเกรด C เนี่ยเกรด F เลย ซื้อที่ถูกที่สุดนะครับบอกเลยว่าเรื่องมากชิบหายนะผมไม่ได้ดูถูกนะครับคนประเภทนี้มี มีประมาณผมให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ากลุ่มนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ได้เน้นถูกสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะ อยากให้คุณเฉือนเนื้อหรือว่าเสียบราคาเอาของคู่แข่งมานู่นนี่นั่นโน่นจ่ายน้อยแม่งเสือกเรื่องมากอีกประเด็นน่ะคุณคุณเอาตรงๆนะถ้าเขาเจอคู่แข่งคุณที่ให้ถูกกว่าเขาเปลี่ยนเลย ความจงรักภักดีก็ไม่มีนะครับแถมยังเรื่องมากอีกอย่างเงี้ยมันควรจะเกรด F หรือเปล่า ระดับ top เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะครับ คัดทิ้งทันทีนะลูกค้าประเภทนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยถึงบอกว่าการลดราคาแบบหน้ามืดตามัวเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ แล้วก็ควรจะคัดลูกค้าทิ้งด้วยตัวของคุณเองเพื่อสร้างอำนาจที่เหนือกว่าด้วยซ้ำเนาะ แล้วก็มาดูวิธีการกันบ้างนะอะ เรื่องที่สามแล้วคือทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงนะ แต่เราจะไม่บอกนะครับว่าของของเรามันถูกนะครับ สิ่งที่ผมสรุปให้เมื่อสักครู่ผมพูดว่าการขายทำไมคนรวยซื้อของแพงทำไมแบบยอมจ่ายเป็นแสนเป็นล้านที่โรงเรียนนานาชาติคุณค่าไอ้คำนี้แหละนะ เวลาคุณจะพูดหรือลูกค้าเขาบอกว่าแพงเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนคำว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นการลงทุนเห็นไหมถามว่าค่าเทอมหนึ่งล้านบาทเป็นค่าใช้จ่ายต่อเทอมของลูกหลานท่านครับ ฟังดูก็แม่งล้านหนึ่งอะแต่ถ้าคุณบอกว่ามันคือการลงทุนเพื่อการศึกษาของลูกท่านครับ ว่าลูกท่านจะได้อะไรบ้าง ลูกท่านจะได้ไปเรียนอเมริกา ลูกท่านจะได้ไปเรียน Ivy League อะไรก็ว่าไป หรือถ้าเกิดคุณเอาเป็น solution อย่างนี้ สมมติว่าเป็น solution การจัดการคลังแล้วกัน เขาเรียกว่า Warehouse Management System นะครับ จัดการพวกแบบคลังสินค้าสต็อกอะไรพวกนี้ คุณไม่ได้จะบอกเฉยๆอยู่แล้วครับว่า solution นี้ราคา ห้าแสน บาทครับคุณลูกค้า ห้าแสน ปุ๊บเมื่อไหร่มันเป็นค่าใช้จ่ายอะแต่คุณจะบอกว่าเนี่ย solution นี้จะลดข้อผิดพลาดในเรื่องของการจัดการสต็อกนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยลดข้อผิดพลาดที่ผมคำนวณมาแล้ว ว่าอาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะสูงถึง สองล้านบาทเลย solution ผมเนี่ย ลงทุนไปเนี่ยสามารถปกป้องสินทรัพย์ของ คุณลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ทำให้มีการหมุนเวียนสต็อกที่ดีขึ้น สร้างผลกำไรในอนาคตมากขึ้นเห็นไหม ค่าใช้จ่ายเปลี่ยนเป็นการลงทุนทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่างต่อมานะครับ พยายามเน้นไปที่การแก้ปัญหาล้วนๆนะ ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่นะ แล้วมันตอบโจทย์ได้ solution อ่ะ คือการขาย solution เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที Engineering ก่อสร้างแพทย์อะไรเงี้ย ทุกอย่างมันสร้างมาเพื่อแก้โจทย์อยู่แล้วนะครับ พยายามแก้ไอ้ที่มันใหญ่และเจ็บ ปกติเนี่ยลองฟังดีๆนะ สมมุติยาพาราเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ย บางทียังขายยากเลย เพราะคู่แข่งเยอะใช่ไหม แต่ยารักษามะเร็งอ่ะเจ็บปวดกว่าปะ เป็นแสนเป็นล้านก็ต้องซื้อป่ะนะครับ คนแย่งกันซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งแล้วแม่งถึงตาย ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นปัญหาที่กระทบธุรกิจหนักๆ ไอ้ที่เขาเรียกว่า pain point เนี่ย คุณต้องขยี้ให้ยับเลย ต้องหาให้เจอนะ คือการจะเล่น tactic แบบนี้ได้ solution คุณมันต้องแก้ pain point โดยตรงให้ได้นะครับ ลูกค้าเนี่ยจะมองราคาเป็นเรื่องรองเลย เพราะว่าเขาต้องการแก้ปัญหาก่อนเนาะนะครับ ไม้ตายนะ ต่อมาเรื่องที่สี่ครับ ไม้ตายเวลาลูกค้าขอส่วนลดนะครับ พยายามอย่าเพิ่งรีบตอบว่าให้ไม่ได้ แต่ให้ใช้จิตวิทยาในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นเทคนิคของผมนะ อาจจะบอกอย่างนี้ เช่น ราคาเนี้ยผมลดให้ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าราคานี้เนี่ยรวมงานบริการ งานติดตั้งส่งมอบ และงานรับประกันที่คุณลูกค้าต้องการไว้แล้วอย่างเงี้ย แต่ถ้าติดจริงๆนะครับ อันนี้นะ เป็นเทคนิคที่เวลาขาย solution ใช้กัน ติดจริงๆเนี่ยขอลดสเปค ขอลด service ขอลดอะไรบางอย่าง คือข้อดีคือราคามันจะลงแบบโดยรวม แล้วก็กำไรเนี่ยยังโอเคนะครับ มันเหมือนขายรถอ่ะ ขายตัวเต็มแล้วลูกค้าไปไม่ได้จริงๆอ่ะก็ขายตัวรองท็อปขายตัวกลางตัวล่างอย่างเงี้ยมันยังพอมีกำไรนะครับเพราะว่าต้นทุนของเราก็ ก็ดีขึ้นนะต้นทุนของเราดีขึ้นนะครับเชื่อป่ะ พูดประมาณนี้นะลูกค้าจะบอกว่าไงรู้ป่ะไม่เป็นไรเอาแบบเดิมมาดีละอันนี้จริงๆนะฮะผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเขาฟังว่าโดนลดสเปคจริงๆมันเหมือนขายรถตัวท็อปเหมือนกันยิ่งถ้าลูกค้าอินกับตัวท็อปเนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยตัวรองท็อปหรือแนะนำนะให้พยายามขายตัวตัวล่างๆที่ล้นๆเนี่ยแต่ตัวล้นๆมันจะไม่ได้อันนี้อันนั้นอันโน้นนะครับคุณลูกค้าโอเคไหม ลูกค้าจะบอกว่าไม่เป็นไรเอาแบบเดิมอ่ะดีแล้วนะครับเอออันนี้เป็นเทคนิคลองเชิงนะเทพมากๆนะสุดท้ายนะก็เป็นข้อควรระวังแล้วก็คือถ้าสินค้าบริการอะไรมันเหมือนกันเปียบเนาะหรือว่าเป็น solution ที่แบบ คือหาความแตกต่างยากมากแล้วคู่แข่งพอๆเลยอ่ะส่วนใหญ่จะต้องประเมินเรื่องผลประโยชน์อยู่ดีนะครับยังไงการลดราคาก็ค่อนข้างแบบเป็นเกมสำคัญถ้ามันวัดกันยากอะนะพยายามไปหาให้เจอว่าสิ่งที่สร้างความแตกต่างของเราจริงๆอ่ะแล้วก็อะไรที่มันเป็นคุณค่าที่แบบคิดเป็นราคาได้เช่นของเราเหมือนกันก็จริงแต่ว่าเราให้รับประกันสูงกว่าอย่างเงี้ยงานติดตั้งหลังขายเราแบบเขียนเป็นสัญญาแล้วเราแน่นกว่าจริงอย่างเงี้ยอันนี้จะโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเทคนิคการขายอย่างนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องการขาย B2B ในเชิงการต่อรองเจรจาแบบเนี้ยคอร์ส Sales Mastery นะครับวันที่ สิบ สิบเอ็ด ก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับสนใจก็ ลงทะเบียนกันได้เลยนะครับยังว่างอยู่เนาะติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ